สวัสดีครับ เอ็ม ดี Gamer Thailand Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำปืน ที่เราต้องมีคือ หนังยางสามอัน หนังยางสามสามสามยางนะครับ กับ กับดินสอ และไม้บรรทัด เราจะมาทำปืนกันนะครับ อันแรก นี่ เอาดินสอ ทำแบบนี้กดกดไว้แบบนี้นะครับ ดึง นี่จับมันไว้แน่นๆนะครับ แล้วเราก็เอาหนังยางเส้นหนึ่งลอดมันไปเลย พอลอดมันก็จะ แล้วก็หมุนนะครับ หมุน เราก็จะ อุ้ย เราต้องหมุนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็อุจุ เอ้ย แล้วมันก็จะติดอยู่แบบนี้แล้วก็ เอาอีกสองอันเนี่ยใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเคครับ เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็อีกด้านหนึ่ง ไม่ต้องเอาด้านเหมือนกันนะครับ แล้วก็ร้อยไปเลย แบบนี้หมุนใหม่เหมือนเดิม เข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้ปืนมาแล้วครับ อย่างนี้ครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่พอครับ นี่ ต้องถอดมันใส่ นี่แบบนี้ ตอนแรกมันอยู่แบบนี้ใช่เปล่าครับ ก็ดึงนี้ออก แล้วก็ม้วนอีกครั้ง ม้วน แล้วก็เอากลับมา มันจะได้แน่นแบบนี้นะครับ แน่น มันแน่น แบบนี้นะครับ แล้วจากนั้น แล้วก็เอาหนังยางอีกอันนึงสอดเข้าไปนะครับ อ่ะ เราจะยิงด้านไหนเอ่ย สมมติว่าเราจะยิงด้านนี้ เราก็ต้องเอานี่ขยับมานิดนึงนะครับ แล้วก็เอาหนังยางตรงนี้ สอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็โยงมาหาตรงนี้ครับ โยงมาหาตรงนี้ครับ
นะโม
แล้วมันก็จะยิง
โสวันที่เท่าไหร่คะ
เอ้ย ไม่ใช่ครับ จะไม่ได้ยิงครับ มันต้องใส่อีกทีครับ
ถ้าเป็นอะไรส่งผมก็ต้องมาขึ้นมา
ใส่ ใส่ ใส่แบบนี้นะครับ ให้มันติดกัน เอาไปไหนไม่ได้แล้ว นี่ต่อไปก็เอาหนังยางอันนี้ หนังยาง ที่ไม่ขาดมาใส่นะครับ แป๊บนึงอันนี้นะ นี่ครับ หนังยางแบบไม่ขาด สอดเข้าไปตรงนี้เหมือนเดิมครับ ตรงถ้าเกิด สมมติว่าผมอยากยิงด้านนี้ ผมก็ต้องใส่ด้านนี้ครับ หนังยางด้านนี้ครับ และ แล้วก็ร้อยมาติดตรงนี้ครับ แล้วก็ปล่อยตรงนี้ลงมานิดนึงนะครับ
ยี่สิบห้า
เราก็จะได้แล้ว เจ็บกัน ผมก็เอาหนังยางใส่เหมือนเดิมครับ โอ้ ขออีกทีครับ คลิปนี้ผมจะถ่ายไม่เกินสิบนาทีเหมือนเดิมนะครับ หนังยางนี้ครับที่ยังไม่ขาด สะบัดมันหน่อย จากนี้ ถ้าเกิดมันยิงไม่ได้คุณก็ขยับนี่ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิด ไกลเกินนะ ถ้าเกิดคุณเก็บมาคุณก็เอาเนี่ยขยับมา ตรงนี้แบบนี้นะครับ เอาไว้กลางๆ เอาไว้ เอาไว้กลางๆ เอาไว้กลางๆนะครับ เอาไว้กลางๆกลาง แล้วกระสุนนี่ยิง เอออย่างนั้นแหละครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมผมให้พี่เจพี่จ้าดูนะครับ ทุกคน